มีสักกี่คนครับที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ครับเอาง่ายๆครับคนที่ทำธุรกิจ gdi เนี่ย มีคนที่สำเร็จมาแล้วเนี่ยสักกี่คนกันแน่อันนี้ก็ให้พี่สามิตรเนี่ย เป็นคนตอบแล้วกันนะครับว่ามุมมองของพี่สามิตรตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ มีคนประสบความสำเร็จจริงสักกี่คนกันนะครับในคำถามคำถามนี้ครับ
โอเคครับกลับมา คำถามหนึ่งใช่ไหมมีคนประสบความสำเร็จจริงสักกี่คนกันนะ ก่อนอื่นต้อง ต้องนิยามคำว่าประสบความสำเร็จก่อนนะเออประสบความสำเร็จนี่ขนาดไหนอะนะครับ นะ ถ้า วัดกันด้วยยอดเงิน หรือว่าตัวเลขในบัญชี เท่านั้นนั่นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีคนประสบความสำเร็จ มากน้อยแค่ไหนนะ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องนิยามคำว่าประสบความสำเร็จก่อนนะครับ คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยนะมันต้องเริ่มจากหนึ่งก็คือ คุณบรรลุเป้าหมายบางสิ่งบางอย่างที่คุณตั้งไว้แล้วนะครับนะ นะครับเพราะฉะนั้น เป้าหมาย ของคุณกับของผมเนี่ยมันก็ไม่เท่ากันหรอกนะครับ นะเป้าหมายผมอาจจะเล็กกว่าที่คุณคิดไว้ หรือว่าใหญ่กว่านั้นเยอะก็ก็แล้วแต่นะ เมื่อคนคนนั้นนะครับถึงเป้าหมายที่เขาได้ ตั้งหรือว่ามีการเซตไว้แล้วถึงจุดจุดนั้นนะก็น่าจะเรียกว่าประสบความสำเร็จ ในระดับหนึ่งนะครับหรือว่าในจุดหนึ่งได้แล้วนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นที่ผมเข้ามาทำ gdi ใหม่ๆเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วนะครับ เป้าหมายแรกของผมก็คือว่า ทำโบนัส ให้ได้ อย่างน้อยสักสองครั้ง เออสองครั้งพอนะครับ สองครั้งโบนัสสองครั้งก็เป้าหมายตอนนั้นคือแค่สองร้อยเหรียญนะครับสองร้อยเหรียญ แล้วก็มีเวลาใส่กำกับไปด้วยว่าภายในระยะเวลาสามเดือนนะครับภายในระยะสามเดือนนะ ก็ปรากฏว่า สามเดือนนะครับก็ ไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าไม่สามารถทำโบนัสสองครั้งได้ นะนะครับ ไม่สำเร็จนะครับ ทีนี้มันไปสำเร็จเอาประมาณเดือนที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณเดือนที่สี่นะครับเดือนที่สี่นะครับ สักเดือนที่สี่นะโบนัสสองครั้งก็ก็เกิดขึ้นได้นะครับนะ เกิดขึ้นภายในเดือนที่สี่ สองครั้งติดๆกันเลยนะครับโบนัส อ่าแบบนี้ถือว่าผม ประสบความสำเร็จละจุดหนึ่งครับ ทีนี้ผมจะหยุดแค่นั้นหรือเปล่านะครับถ้าหยุดแค่นั้น ก็เป็นแค่คนที่สำเร็จแค่จุดจุดหนึ่งแล้วก็จบไปนะ แต่มันไม่ใช่นะผมก็ต้องหมายใหม่ขึ้นมาอีกเป้าหมายหนึ่งนะครับอย่างเช่นว่า เราอยากมีรายได้สัก เดือนละ สามร้อยเหรียญนะครับภายในสิ้นปีนี้ อะไรอย่างนี้นะครับอะไรอย่างนี้ นะ ซึ่งพอสิ้นปีนั้นแล้วนะครับเราได้หรือเปล่าล่ะเราได้สามร้อยเหรียญที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าคุณได้ คุณก็ประสบความสำเร็จอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งแล้วซึ่งคุณเพียงพอหรือยังล่ะถ้าคุณพอแค่จุดสามร้อยเหรียญนั้นคุณก็รักษาสถานะนั้นไว้นะครับ รักษาสถานะนั้นไว้ นะทั้งองค์กรทั้งคุณทั้งตัวคุณนะคุณก็ รักษาสถานะทำมีวินัยกับตัวเองไว้ ให้มันสม่ำเสมอนะจุดนั้นก็ยังคงอยู่กับคุณได้นะครับอยู่กับคุณได้ ก็ถือว่าคุณประสบความสำเร็จละ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนกลับมาตอบคำถามนี้นะถามว่ามีคนประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนกันเนี่ยนะ นะครับมันจะระบุออกมา อ่าตรงๆไม่ได้ว่ามีคนเข้ามาหนึ่งร้อยคนแล้วเนี่ยประสบความสำเร็จไป แค่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าสิบคนหรือเปล่าอะไรนี้มันคงไม่ได้ทีเดียวนะนะครับว่ามีกี่คนแต่ ในมุมมองของผมแล้วนะครับถ้าทุกคนที่เข้ามาและตั้งเป้าหมาย บางสิ่งบางอย่างไว้ให้กับตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ตั้งเป้าหมายไว้นั้นนะน่าจะมี คนประสบความสำเร็จนะครับน่าจะเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะนะครับสำหรับคนที่ตั้งเป้าหมายนะ ผมจะไม่นับคนที่ไม่ไม่ได้มีเป้าหมาย ในตัวเองนะครับจะเข้ามาโดยที่ไม่มีเป้าหมายคนเหล่านั้นเราคงไม่นับนะครับเพราะว่าเราไม่รู้จะนิยามความสำเร็จของเขายังไงดีนะนะนะครับ นะเมื่อคุณมีเป้าหมายเราจะนิยามว่าคุณสำเร็จเมื่อไหร่กันล่ะนะครับมันคงไม่ได้นะ แต่คนที่ตั้งเป้าหมายผมเชื่อว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ น่าจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ในจุดจุดนั้นที่เขาตั้งเป้าหมายไว้นะครับ นะ อาจจะ ในเรื่องของเวลาจะช้าไปบ้างนะครับอย่างที่ผมว่านะ นะครับ อย่างที่ผมว่าผมตั้งเป้าหมายแค่ สามเดือนแรกผมทำไม่ได้ผมไปได้เดือนที่สี่เดือนที่ห้าซึ่งก็ ก็ไม่ได้ถือว่า ผิดพลาดจากเป้าหมายจนเกินไปนะครับก็ยังทำได้นะเพราะฉะนั้นสรุปเลยคือว่ามีคนสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะผมเชื่อว่าคนที่มีเป้าหมาย ในทีมงานเนี่ยนะครับเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นคนที่ อยู่ใน เส้นทางที่ประสบความสำเร็จนะครับ อยู่ในเส้นทางที่ประสบความสำเร็จ ถ้านอกเหนือจากนั้นผมก็จะไม่นับนะว่า คุณประสบความสำเร็จแล้วนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าเรามีเป้าหมายแล้วหรือยังนะครับ นะลองตั้งเป้าหมายกำหนดระยะเวลาลงไปนะนะครับ คนไทยที่ทำนะครับคนที่มีเป้าหมาย เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องต้องมีคนประสบความสำเร็จ แน่นอนนะผมเชื่ออย่างนั้นนะลองดูนะครับ โอเคนะครับสำหรับคำถามนี้นะผมตอบคร่าวๆเรื่องนี้แล้วกันนะครับ ใครมีความเห็นอะไรก็สอบถามแย้งได้นะครับ มันไม่ได้เป็นห้องที่ผมมานั่งคุยกันแค่สองสามคนนะครับนะ ห้องนี้ไม่ได้มีไว้ owner นั่งคุยกันแค่สองสามคนแล้วก็ ปิดห้องออกไปนะครับนะคุยกันได้ทุกคนนะนะแย้งได้นะครับแย้งได้ทุกคำถามทุกคำตอบนะ พิมพ์ขึ้นมาได้นะนะ นะมันก็ทุกคนเข้ามาก็มีสิทธิ์ที่จะมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันหมดแหละนะครับ นะไม่ต้องไปเกรงใจหรอกครับตอบถามเยอะถามแปลกๆยากๆถาม ดูแล้วมันไม่น่าจะถามก็ถามมาเลยนะครับเดี๋ยวเขาช่วยช่วยกันตอบเองนะนะ เดี๋ยวไม่ดีเขาก็เตะคุณออกไปเองนะถามถามมาก่อนแล้วกันนะ <laughs> โอเคนะย้อนเดี๋ยวส่งมาให้กล้อก่อนแล้วกันโอเค
โอ้โห โดนมากครับ การที่คุณจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งเป้าหมายของคุณเองนะครับ ซึ่งคนที่ตั้งเป้าหมายตรงนี้เนี่ยก็เยอะนะ แล้วก็อย่างที่พี่ป่านบอกนะครับว่าเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำธุรกิจ gdi นะครับ ก็ประสบความสำเร็จไปนานแล้ว เอาง่ายๆอะครับ อย่างช่วงแรกๆที่ผมทำธุรกิจมานะ ไอ้ช่วงนั้นเนี่ย ผมอะตั้งเป้าหมายแค่รายได้หลักหมื่น และขอถามเพื่อนๆครับว่าตอนนี้เนี่ย รายได้ผมก็พิชิตรายได้หลักหมื่นได้แล้วเนี่ย นั่นก็ถือว่าผมประสบความสำเร็จแล้วหรือเปล่าครับ แต่ผมเนี่ยก็มีเป้าหมายที่ เป็น step ที่สองขึ้นไปอีก เป็นเป้าหมายที่ มากกว่านั้นขึ้นไปอีกนะครับ แล้วเราก็จะมาดูกันครับว่าเป้าหมายที่ผมจะทำตรงนั้นเนี่ย ผมจะประสบความสำเร็จ อีกหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น คำตอบตรงนี้เคลียร์ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ